บันทึกรายการค้าโดยใช้ smartbiz สามหกหก รายการวันที่ เจ็ด มกราจัดทำใบเสนอราคาสินค้าให้กับบริษัท เจ อาร์ Rich Global จำกัด โดยเสนอราคาคือ นมอัลมอนด์ สิบ โหล โหลละ เก้าร้อย บาท และขนมปังโฮลวีตจำนวน ห้า โหล โหลละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เข้าไปที่หน้าโปรแกรม smartbiz สามหกหก นะคะ เราเลือกที่ Order to Cash ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้าค่ะ เราจะเพิ่มรายการนะคะ ให้เรากดเพิ่ม เล่มและเลขที่เอกสารเราจะไม่ขีดนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้อัตโนมัตินะคะ วันที่เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ เจ็ด เดือน หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า นะคะ รหัสลูกค้าเราจะใส่ บี สาม นะคะ บริษัท เจ อาร์ Rich ค่ะ เลื่อนไปที่รายการสินค้านะคะ รหัสสินค้าเราจะเลือกเป็นนมอัลมอนด์นะคะ จี หนึ่ง จำนวน สิบ โหลค่ะ โหลละ เก้าร้อย บาทค่ะ เราจะเพิ่มรายการนะคะ เป็นรายการที่ สอง กดที่เพิ่มรายการค่ะ ขนมปังโฮลวีตนะคะ จี สี่ จำนวน ห้า โหล ราคาต่อหน่วยเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เราทำการบันทึกรายการค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อบันทึกแล้วกดออกได้เลยค่ะ